ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปช้อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นตลาดหน้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะเดินจากลงจากภูเขาไปค่ะ ก็มากันถึงแล้วนะคะที่ Intermarché นะคะ นี่เลย โอเคค่ะ สวมมาสก์แล้วเข้าไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ภายในจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีผลไม้ให้เลือก ส่วนวันนี้เราจะมาเลือกผักกันไปนะคะ เพื่อไปทำอาหารนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ผักที่เราต้องการนะคะ นี่เลย วันนี้คิดว่าจะทำอะไรดีเอ่ยคะ ตามด้วย อันนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีถั่วนะคะ แบบใส่ชั่งน้ำหนักเอา โดยกะปริมาณแล้วก็ใส่ถุงบรรจุเองเลยค่ะ ราคาจะมีบอกตามหน่วยนะคะ ก็จะมากันที่ซุ้มนี้นะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มพวกเบเกอรี่ค่ะ เพราะว่าเราจะทำเกี่ยวกับเบเกอรี่หรือว่าเค้กในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอเลือกดูแป้งก่อนนะคะ ว่าใช้ชนิดอะไรดี โอเคค่ะ เลือกแบบนี้แล้วกันนะคะ ฟาริน จะเอาไปทำเค้กในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็เลือกครีมชนิดนี้นะคะ เพราะว่าจะนำไปทำไอศครีมค่ะ แล้วก็สามารถทำเค้กได้ด้วย ตรงนี้คือส่วนของแผนกเอเชียค่ะ จะเป็นของที่ทางซูเปอร์จะมีให้ในส่วนของคนเอเชียนะคะ ก็จะมีพวก noodle แล้วก็มาม่าไทยก็ยังมีนะคะ อันนี้ของญี่ปุ่นเลยค่ะ วันนี้จะมาหาถั่วงอกนะคะ แต่ว่าที่แผนกวันนี้รู้สึกว่าถั่วงอกจะหมด อ๋อ เจอแล้วค่ะ ถั่วงอก นี่คือถั่วงอกนะคะ เพราะว่าเราหาถั่วงอกยากนะ มันจะมีแบบสำเร็จรูปใส่ในกระป๋องเลยค่ะ โอเคค่ะ เราซื้ออันนี้เลยนะคะ นี่คือแผนกช็อกโกแลตค่ะ ก็เป็นซุปเปอร์เล็กๆ ช็อกโกแลตก็จะมีตามนี้นะคะ วันนี้คิดว่าจะซื้อช็อกโกแลตสำหรับไปทำช็อกโกแลต แล้วก็ทำเค้กและไอศครีมน่าจะเป็นเลือกตัวนี้เลยนะคะ เปิดมาเจอค่ะ ชอบมากเลยนี่คือกระดูกหมูนะคะ คิดถึงการทำกระดูกหมู เมื่อวานทำซี่โครงหมูอบซอส ก็มาซื้อที่นี่ค่ะ อันนี้จะราคาอยู่ประมาณนี้นะคะ แผนกของ หมูเนื้อสัตว์และเนื้อไก่นะคะ ด้านนี้จะเป็นแผนกด้านของนม บี โอ ค่ะ เป็นนมมีคุณภาพค่ะ โอเคค่ะช็อปกันเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยได้ของตามนี้เลยค่ะ กลับบ้านกันได้แล้วค่ะ